สวัสดีครับกับพวกเซลวิน thorauto นะจ๊ะ วันนี้ผมมากับรถกระบะเขาว่าช่วงล่างนี่แข็งแกร่งมากนะกับ Nissan Navara สองจุดห้า E Black Edition ปี สองพันสิบเก้า ได้สี two-tone แบบนี้ สีขาวกับหลังคาสีดำและเป็นสีดำตามสไตล์ Black Edition แบบนี้นะครับผมนะ ใครสนใจรถคันนี้ดูจากคลิปนี้มาพี่ เอาไปเลยพี่โปรโมชั่นเดือดๆเลยพี่พรม Diamond Cut หกที หรือว่ากล้องบันทึกหน้าและหลังนะครับผมนะ และเพื่อไม่พลาดการรับชมนะครับผมนะการอัปเดตสต็อกเข้าใหม่ หรือว่ารถที่มีในสต็อกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะ เพื่อไม่พลาดกับรถเข้าใหม่แต่ละคันของบริษัท thorauto ของเรามาที่รายละเอียดด้านหน้ากันเลย ดูไฟหน้าสวยๆแจ่มๆแบบนี้มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime มาให้แบบนี้มาพร้อมกับไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในโคม สีขาวสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับผมนะแล้วดูด้านหน้าตามสไตล์ Black Edition กระจังหน้านะตัดเป็นสีดำแบบ piano black แบบนี้นะมาพร้อมกับโลโก้ nissan ใหญ่ๆเลย แล้วดูด้านล่างนะ ช่องระบายอากาศด้านล่างนะครับผมนะยังมาพร้อมกับสีดำแบบนี้ตัดกับสีตัวรถนะ ดูติ๊กเกอร์สีส้ม คาดมาให้เพื่อความสปอร์ตนะ อ่ามาชมในส่วนของด้านข้างกันบ้าง สองจุดห้า E Black Edition นะครับผมนะคันนี้จะมีคิ้วซุ้มล้อเพิ่มมาต่างหากนะครับผมนะเป็นสีดำแบบนี้นะตัดความดุดันเข้าไปนะครับผมนะแล้วยังมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยสีดำเงาๆแบบนี้นะสี piano black เลยนะครับผมนะและนี่โลโก้ nissan มีให้นะใหม่มากๆนะคันนี้นะ แล้วดูนะดูในซุ้มล้อนะพี่ โคตรใหม่เลยนะคันนี้นะครับผมนะได้ดูรู้เลยว่ารถคันนี้นะผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคันนี้ อ่ามาต่อที่ด้านข้าง กระจกมองข้างนะครับผมนะปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้นะเล็กนะกุญแจแบบ smart keyless ที่เปิดประตูสีดำนะแล้วดูนี่ดูด้านข้าง ตามสไตล์ของตัว สองจุดห้า E Black Edition นะครับ จะมีติ๊กเกอร์คาดข้างมาให้แบบนี้นะ ตั้งแต่แก้มซ้ายมาเลย นะ เพิ่มความหรูหราความสปอร์ตเข้าไปนะครับผมนะ แล้วมีอยู่ตัวติ๊กเกอร์ด้านข้างนี้ วี จี เอส Turbo นะตัวนี้เขาเรียกว่าเทอร์โบแปรผันนะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ด้านในคันนี้เป็นแบบ smart cab นะพี่ นะ cab เปิดได้กว้างขวางแบบนี้เลย ภายในคุมโทนด้วยกับสีดำนะแล้วตรงกลางนะครับผมนะเป็นเบาะสีน้ำตาล ลายสวยๆแบบนี้นะนะพี่นะแล้วดูดิตะเข็บ เย็บมาเป็นได้สีน้ำตาลเลยนะพี่ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะ ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้าง นี่เม็ดอาร์คนะครับผมนะเดิมโรงงานนะครับผมนะลูบไปนะจะไม่บาดมือเลย นะ หรือว่าถ้าเป็น รถที่ชนหนักพลิกคว่ำมานะเม็ดอาร์คตรงนี้ไม่เหลือแล้วนะเม็ดอาร์คตรงนี้ไม่เหลือเลย นะแล้วมาดูในส่วนของโครงสร้างตรงนี้กันบ้าง พี่ดูไหมว่ารถไม่เคยแกะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะน็อตไม่มีขยับเลยนะ นี่รถคันนี้ไม่เคยแกะเลยนะ แล้วดูนี่ตัวตั้งส่วนประตูตรงนี้นะครับผมนะนี่จากเดิมโรงงานนะครับ ไม่ขยับปิดผิวไปไหนเลยนี่แต้มสีโรงงานยังมีมาให้แบบนี้เลย นะแล้วส่วนด้านในนี่เบาะ cab มีให้แบบนี้นะ แล้วนี่มีตีนตุ๊กแกให้ด้วยนี่แม่แรง เครื่องมือมีมาให้ครบเลยพี่ นะแล้วก็บันได ชายล่างซ้ายขวานะพี่นะไม่มีรอยแตกหักรอยแตกร้าวเลยนะแล้วดูนะเป็นหัวนี่เป็นสีดำแบบ piano black ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับติ๊กเกอร์คาดข้างนะ เป็นสีส้มนะมาชมในส่วนของซุ้มล้อด้านล่างกันบ้างพี่ดูคัสซีนะสีดำแบบนี้เลยพี่เงาเงาเลยนะไม่มีคราบสนิมไม่เห็นเลยนะครับผมนะลงล้อนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะแล้วดูคิ้วนะไม่มีพวกรอยแตกหักรอยร้าวให้เห็นเลยนะพี่ แล้วมาดูในส่วนของโครงสร้างด้านซ้ายกันบ้าง เห็นมาว่าเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้นะมาพร้อมกับคาริบอยด้านหลังให้ด้วยนะพี่นะไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบเลยแล้วนี่โลโก้ Black Edition มีให้แบบนี้เลยนะติ๊กกงติ๊กเกอร์ สวยเลยนะพี่นะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังคันนี้นะครับผมนะนี่ตัวคาริบอยสามารถเปิดได้แบบนี้เลย นี่นะครับผมนะโหแล้วดูภายในนะ พี่ดูภายใน liner นะครับผมนะคันนี้ liner ใหม่มากๆนะไม่ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักมาเลยนะแล้วก็มาชมในส่วนของตัวรถกันบ้างตัวรถคันนี้ได้เป็นกล้องมองหลังมีให้นะเวลาถอยหลังนะจะมีกล้องมองหลังมาให้นะโลโก้โลโก้อยู่ครบกันชนหลังนะจะเป็นสีดำยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์คู่หลังมาให้สองจุดด้วยนะพี่อ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านขวากันบ้าง พี่มองไปนะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลยรอยจุ๊บรอยบุบไม่มีเลยนะพี่นะแล้วมาดูตรงช่วงล่างฝั่งขวากันบ้าง ดูคัสซีนะพี่นะดำปีๆแบบนี้เลยไม่มีพวกรอยสนิมไม่เห็นเลยนะครับผมนะแล้วพี่ดูความใหม่ของรถคันนี้นะ เดี๋ยวผมให้ตะกล้องแผ่นท่อนะครับผมนะเห็นไหมท่อใหม่ๆอย่างนี้เลยยังเงาแบบนี้เลยนะพี่นะใครสนใจรีบเลยนะพี่นะผมบอกเลยรถใหม่น้อยๆนะอยู่ที่เราไม่นานเลยนะพี่อยู่ที่เราไม่นานเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของด้านในห้องโดยสารด้านขวากันบ้าง นี่เห็นไหมดูที่พงที่พิงนะครับผมนะนิ่มๆแบบนี้เลยนะคนนั่งหลังก็สะดวกคนขับก็สะดวกคนนั่งข้างคนขับก็สะดวกนะพี่นะอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาชมรายละเอียดตรงนี้กันพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multi นะครับผมนะ ทั้งซ้ายและขวาเลยเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับผมแล้วคันนี้นะได้เป็นวิทยุ ซี ดี พี สาม แต่ว่ามีตัวกล้องมองหลังมาให้นะครับผมนะแอร์อนาล็อก นะคันนี้ได้เกียร์ manual หก speed เลยนะพี่นะนี่ที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ มีให้แล้วมาชมในส่วนของนี่ในคันนี้ คันนี้มี central lock มาให้นะคันนี้มี central lock มาให้แล้วก็เปิดถังน้ำมันนี่ได้จากตรงนี้เลย อ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของโครงสร้างตรงนี้บ้าง รอยเม็ดอาร์คตรงนี้บ้างนะ นี่ นี่เห็นไหมว่าจะแกะตรงไหนก็ได้เห็นเม็ดอาร์คหมดนะครับผมนะนี่คือรถไม่ผ่านการ ชนหนักมานะครับผมนะรถเดิมๆนะเพราะร้านเรารับประกันนะครับผมนะเรื่องการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างนะพี่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะพี่ว่าจะเป็นยังไง ห้องเครื่องบอกเลยว่าแห้งๆนะครับผมนะไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมหรือน้ำมันเยิ้มเลยนะพี่นะนี่นะใหม่มากๆพี่นะดูนี่ดูด้านข้างไม่มีน้ำมันรั่วซึมหรือน้ำมันเยิ้มเลยนะพี่นะแห้งกริบเลยนะครับผมนะแล้วใหม่มากๆพี่เดี๋ยวผมพามาดูในโซนในส่วนของโครงสร้างกลับขวากันบ้างพี่เริ่มตั้งแต่น็อตฝากระโปรงเลยนะฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะพี่นะน็อตไม่เคยโดนประแจเลยแล้วเนี่ยดู ไล่เรียงลงมาครับผมนะน็อตไม่โดนประแจแบบนี้เลยนี่ดูด้านหน้าไม่เคยแกะ นะหมุดเหมิดอยู่ครบนี่ดูหน้าหน้าซ้าย ก็ไม่เคยแกะนะพี่เห็นไหมดูแต้มสีโรงงานตรงนี้ เป็นไงสีชมพู นะครับผมนะหน้านี่ดูน็อตฝากระโปรงนี่ไม่เคยแกะ แก้มซ้ายก็ไม่เคยแกะด้วย นะแล้วพวก คำเตือนพวกมอกครับผมนะของฝาโปรงเดิมโรงงานนะมีให้แบบนี้เลยแล้วดูพี่ดูรอยเม็ดองเม็ดอาร์นะแจ่มมากแผ่นกันความร้อนก็มีให้นะพี่ นะหากใครสนใจนะกับคันนี้เลย Nissan Navara สองจุดห้า อี Black Edition คันนี้พี่ได้รถปีสองพันสิบเก้าได้ Smart Cab ได้เกียร์ manual หก speed เลขไมล์เป็นแค่ เจ็ดหมื่น โล นะผมให้ราคาดีๆเลยพี่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พี่ผ่อนเป็นแค่ หกพัน บาทนะตลอดอายุสัญญาเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทเลยพี่นะไม่ว่าจะอยู่บ้านใกล้แดนกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกลเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านนะครับผมนะหากสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ